กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ ห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ประจำเช้าวันศุกร์ที่ สาม เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดจ้ะ หนึ่งชุดวันนี้มี สามสิบ รายการค่ะ พี่ๆขาแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทนะคะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทจ้ะ ชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ พี่ๆขาหนึ่งวันมาสองรอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งของรอบเช้าวันศุกร์จ้ะ เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขาเนื้อหาเก่าสวยนะคะ รายการที่หนึ่งจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะ รายการที่สองค่ะ เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ เก่าสวยค่ะพี่ๆค่ะ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จเก่ารายการที่สองจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ สมเด็จปกโพจ้ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สามนะคะ <coughs> ต่อไปเป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ปีหนึ่งแปดค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สี่นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกหลวงพ่อผางจ้ะ หลวงพ่อผางปีหนึ่งสองค่ะพี่ๆขา วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นพระผงสุพรรณจ้ะ พระผงสุพรรณรายการที่เจ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะพี่ๆค่ะรายการที่แปดหลวงพ่อโสธรค่ะ หลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์จ้ะ เหรียญสภาพเก่านะคะพี่ๆค่ะมีเลี่ยมขอบข้างค่ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะ หลังยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา พ่อท่านคล้ายรายการที่เก้าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะพี่ๆขารายการที่สิบหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนจ้ะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระท่ากระดานจ้ะ พระท่ากระดานเนื้อชินค่ะพี่ๆขา รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองหลวงปู่ดู่วัดสแกจ้ะ ปีสามหนึ่งค่ะ หลวงปู่ดู่ปีสามหนึ่งนะคะ หลังยันแบบนี้เลยจ้ะ หลวงปู่ดู่รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นหลวงปู่ทวดบัวข้างค่ะ ปีสองศูนย์ค่ะพี่ๆขาหลวงปู่ทวดบัวข้างนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ <coughs> รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าจ้ะ สิบห้าหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ ปีสองสี่หก ปีสองสี่หกเจ็ดนะคะ หลวงพ่อกลั่นพิมพ์ขอเบ็ดจ้ะ เหรียญสภาพเก่าค่ะพี่ๆขามีเลี่ยมขอบข้างนะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นพระรอดพิมพ์สองหน้าค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยจ้ะ เป็นเนื้อดำค่ะพี่ๆขา พระศิวลีหลวงพ่อกวยจ้ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆขา สิบเก้าหลวงพ่อแวววัดคลองคูนะคะ รายการที่สิบเก้าจ้ะ หลวงพ่อแวววัดคลองคูนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ ปีสองหนึ่งจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆขา ยี่สิบหลวงพ่อดิ่งค่ะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ รายการที่ยี่สิบจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ขา ยี่สิบเอ็ดหลวงพ่อสงฆ์ค่ะ เหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่ขา หลวงพ่อสงฆ์ค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดบางลึกจ้ะ ชุมพรค่ะพี่ๆค่ะ ปีสองสองค่ะ หลวงพ่อสงฆ์รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองหลวงปู่แหวนจ้ะ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะคะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างที่ว่าการอำเภอแม่ริมนะคะ เชียงใหม่จ้ะ ปีหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานจ้ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ หลังยันสี่ค่ะพี่ๆขา หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะ ปีสองสี่หกเจ็ดค่ะ หลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่ค่ะพี่ๆขา เป็นเนื้อเงินนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้า เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่เทพโลกอุดรค่ะ หลวงปู่เทพโลกอุดรนะคะ รายการที่ ยี่สิบห้าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะพี่ๆค่ะ ยี่สิบหก เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ยี่สิบเจ็ด เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ พิมพ์เล็กค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ยี่สิบแปด เป็นพระท่ามะปรางจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า หลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสนะคะ พี่ๆขาพร้อมใช้งานจ้ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังจ้ะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ ค่ะ สามสิบ เป็นรูปหล่อครึ่งองค์หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจ้ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา รูปหล่อครึ่งองค์หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ รายการที่ สามสิบ ค่ะพี่ๆค่ะ รายการสุดท้ายของเช้าวันนี้นะคะ สามร้อย บาทจ้ะ น้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะพี่ๆขารายการพิเศษวันนี้น้องสุภามีสองรายการนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ เป็นหลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อแดงยานวิลาศนะคะ ปีศูนย์สามค่ะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ หลวงพ่อแดงยานวิลาศจ้ะ ปีสองห้าศูนย์สามค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อแดงนะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่ง ห้าร้อย บาทค่ะพี่ๆขาน้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษสองค่ะ พิเศษสองหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ ปีสองสี่หกเก้านะคะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ ปีสองสี่หกเก้าค่ะพี่ๆค่ะพิมพ์ขอเบ็ดนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ ใช่หรือเปล่าน้องสุภาไม่แน่ใจนะคะ รายการพิเศษรายการที่สองจ้ะหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ ปีสองสี่หกเก้านะคะ พิเศษสองจ้ะห้าร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ๆค่ะน้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ จ้ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้งสามสิบรายการนะคะพี่ๆค่ะชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่ค่ะเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามนะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ